กำลังดูรายการจาก YouTube นะคะ ผ่านทีวีค่ะ เขาเห็นหนูแล้วเขาหัวเราะ แม่ก็เลยจะถ่ายแชร์ให้คนดู เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หนูนั่งดูดีค่ะลูกนั่งดูดี คือดูหนูแค่นี้นะคะ เขาหัวเราะละ เด็กน้อยเนาะ ทำไมหน้าจอมันมืดคะเนี่ย คอมเมนต์ไม่ได้กดถูกใจก็ได้นะคะ <laughs> เพราะเป็นรายการสำหรับเด็กนะคะ เพราะคลิปนี้ถ่ายแต่ไซยะคุงอย่างเดียว เดี๋ยวผิดกฎชุมชนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ นี่สิ โอ้ย เด็กน้อยเอ้ย <laughs> ไซยะคุงชอบดูทีวีค่ะ จะให้ดูการ์ตูนผ่านทีวีอย่างเดียว จะไม่ให้ดูผ่าน iPad หรือมือถือ อ้าวจบแล้วลูก ให้แม่รีให้ไหม รีกลับไปที่เดิมเนาะ ดูมัน หนูไม่มีละ กดกลับไป ตอนนี้กำลังรีให้ไซยะคุง เห็นไหมเขาหลับแล้วไซยะคุงยังไม่หลับเลยเนี่ยฮะ ตอนนี้กี่โมงแล้วครับลูก สองทุ่มยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะที่ญี่ปุ่น ง่วงนอน หนูไปไหนครับลูก อ้าวไปแล้วเหรอ เอามาแล้วครับลูกมาแล้วครับลูกมาแล้ว ไซยะคุงมาแล้วครับ ไซยะคุงหนูมาแล้วครับลูก ได้ยินย่าทำกับข้าวไปแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยพระเอกของเราไซยะคุง โอมาชัง เนซึมิคิตะโยไซยะคุง นี่เนซึมิคิตะโยนี่นี่เนซึมิเนซึมิ นี่เนซึมิคิตะแล้วเร็วฮายาคุฮายาคุมิเตะนะ <laughs> คือพอหนูมาเนี่ยรีบคานมาดูเลยเนี่ย แสดงว่าชอบหนูมากนะคะเนี่ย ดูสิชอบรายการนี้ค่ะ รายการที่มีหนู <laughs> เออไซคุงชอบใช่ไหมครับ อันนี้รายการของโคโค่เมลอนนะคะ ของ YouTube นะคะ ช่องนี้ค่ะ เปิดให้เด็กดูก็ดีนะคะ เพราะเด็กชอบ โคโค่เมลอน โคโค่เมลอน ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ ดูพอมาปุ๊บรีบหันมาดูเลย พอไอตัวนี้มาคานกลับมา พอไอตัวนี้จบเดี๋ยวคานไปหาย่าต่อค่ะ เด็กเอ้ยเด็กน้อยเนาะติดย่าค่ะ แต่ก็ห่างจากทีวีไม่ได้เหมือนกัน ไซยุคุงสุกิมิไตเน่โคโนบังกุมิ ไซยคุง11 เดือนค่ะ เดี๋ยววันที่10นี้ก็จะครบปีหนึ่งค่ะ ก็ไม่รู้ว่า นี่ค่ะ YouTube อ่ะ ไม่ใช่ เออ ดูช้างกินอะไรครับลูกไซคุงกินของว่างยัง เห็นช้างกินของว่างแล้วไซคุงกินของว่างยัง อ้าวจบแล้วไซคุงจะไปละ <laughs> เราก็รีดูอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เพราะไซคุงชอบหนู รีดูแต่รายการเดิมๆ ดูไซคุงใกล้ไปนะครับลูก เดี๋ยวสายตาสั้นเด้อ เดี๋ยว <laughs> สายตาสั้นเด้อลูกเด้อ เออ ดูหนูมองใกล้ไปไหมครับ <laughs> ไซคุงถอยหลังเลยครับลูก แล้วถอยหลังมาหาแม่แล้ว เนี่ยเวลาชอบอะไรเนี่ยจะ ไปยืนหน้าจอทีวีอย่างนี้เลยค่ะ สายตาเสียนะครับลูกแล้ว ดูกล้ามเป็นมัดๆเลยสิลูกใครเนี่ย กินแต่นมค่ะ ข้าวไม่ค่อยกิน เออ นั่งดูห่างๆอย่างนี้แหละครับลูก เออกับประมาณนี้แหละครับลูกดีครับ อ้ายทัสคิตตี้ <laughs> เอ๊ะอะไรจะเหรอ เอ๊ะไซคุงชอบหนูเหรอครับ โตมาเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ไหมลูกเฮ้เลี้ยงไหมเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ไหมครับ เอาไหม หืม หนูเอาหนูแฮมสเตอร์ไหมครับ เดี๋ยวจบตรงนี้เดี๋ยวแม่ปิดแม่ก็จบละ ไม่รู้ว่าแม่เปิดกล้องสายหรือเปล่าเนี่ยเหรอ เออ Up and down จบแล้วครับลูก ขอบคุณที่รับชมค่ะ อันนี้ไซคุงเหมือนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะไปหาย่าเขาละ เพราะไม่มีหนูแล้วค่ะ <laughs> ฮะ ดูซิว่าจะชอบไหมเนี่ย น่ะสำลักน้ำลายตัวเองเหรอลูกเหรอ เนี่ยไซคุงไม่สนใจแล้วค่ะ <laughs> อันนี้คือดูเหมือนจะไม่ชอบละ เนี่ยจะไปหาย่าละอ้าว <laughs> ไซคุงจะไปหาย่าไหมเนี่ย โอบาชังไคจู อิคุเซออิคุโย เนี่ย 番組楽しくないから今行くよเนี่ยอ่ะ行ってる行ってるอ่ะอ่ะเออหนูทำเองครับหนูลุกขึ้นเองครับลูกไปหาย่าแล้วเออหนูทำเองครับ เนี่ยเวลาไซยคงเจ็บหรือร้องไห้ก็จะบอกว่าเขาทำตัวเองไม่มีใครทำ เขาก็จะเงียบเองค่ะ <chuckles> เราจะไม่โอลูกนะคะเวลาลูกร้องไห้หรือเจ็บ ลูกแง่ขึ้นมาเนี่ยจะไม่วิ่งค่ะแล้วก็บอก หนูทำตัวเองไม่มีใครทำหนูเลย เขาก็จะเงียบ <laughs> นั่นเขาไปหาย่าแล้วค่ะ บ๊ายบายเชคคุงบ๊ายบาย <laughs> ไปหาย่าละย่าทำกับข้าว ค่ะคราวนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย